ข้อ 2 เศษ 19 ส่วน 2เศษ 19 ส่วน 2 นะคะ ตัวเศษเป็น 19 ตัวส่วนเป็น 2 ตัวเศษมากกว่าตัวส่วนอยู่ในรูปของเศษเกิน เราจะเปลี่ยนเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ ตัวส่วนเป็น 2 เขียนเหมือนเดิมไว้ก่อนเลยค่ะ ก็คือส่วน 2เราจะดูว่า 2 คูณอะไรไม่เกิน 19 2 คูณ 1 เป็น 2 2 คูณ 2 เป็น 4 2 คูณ 3 เป็น 6 2 คูณ 4 เป็น 8 2 คูณ 5 เป็น 10 2 คูณ 6 เป็น 12 2 คูณ 7 เป็น 14 2 คูณ 8 เป็น 16 2 คูณ 9 เป็น 18 2 คูณ 9 เป็น 18 ยังไม่ถึง 19 นะคะ2 คูณ 9 เป็น 18 18 แล้วนับให้ถึง 19 ค่ะ 18 แล้ว 19 เหลืออีกเท่าไหร่คะ เหลืออีก 1 ข้อ 2 ก็จะได้ว่าเศษ 19 ส่วน 2 เท่ากับ 9 เศษ 1 ส่วน 2อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ